สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับช่องซ่อม.3 สตูดิโอครับใช่ไหมครับ
ครับวันนี้ไม่ได้อัด
วันนี้เรามาเล่นแบบ ไม่วันนี้เรามาเล่นแบบ Survive the Killer ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ได้อัดแบบนี้มานานมาก
ใช่ครับเดี๋ยวเราโหวต map นี้โหวต map นี้โหวต
นี่เลือกแบบนี้
map นี้
โอ้ เพื่อนๆมา
ผมก็ได้เลือกฆาตกรแล้วนะครับมาดูครับว่าใครได้เป็น
ว่า โหเจียนก๊อต โอ้โห อะไรเนี่ยฆาตกรโรคจิต
ก็โรคจิตอยู่แล้วปะ มุกเดิมครับ
ไปนะไปเอาของ
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะ ต้องเก็บของนะครับ เดี๋ยวครับตัด
ตอนนี้ก็กลับตัวกลับใจมาเล่น Roblox แล้วใช่ไหมคุณก๊อต
หลังจาก Free Fire ไม่ได้เล่นมานาน
ครับตอนมันเกิด bug อะไรก็ไม่รู้แล้วก๊อตก็ลบทิ้งปรากฏว่าโหลดใหม่ไม่ได้ว่าโหลดใหม่ไม่ได้ครับ
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่น่ามาช่วยเพื่อนเลย
โอ้ล้ม
โอ้ โดนไปตามๆกัน ขอบคุณขอบคุณ เดโล
Okay.
ไม่น่ามาเลย
มาหนึ่งครับ
เกือบตาย
ตัวทางออกจะเปิดแล้วครับ เฮ้ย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 
โอ้ยไม่ได้เลย อีก28 วิเนี่ย เกือบประตูทางออกจะเปิดเลย โอ้ยดูเพื่อนรอ โอ้มีคนนึงแอบอยู่ในหญ้าโคนหญ้า อีกคนนึงอยู่ใกล้ประตูมากขาเพกแล้ว ยืนอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ คนนี้เหมือนว่าจะรอประตูเปิดนะครับ
คนที่ผมดู
โหประตูเปิดแล้ว ออกแล้วครับ
ฆาตกรติดบั๊กว่ะ ตัวนี้ใครวะ
สวัสดีคุณก๊อต ผมมีฆาตกรตัวใหม่ครับเป็นเลเซอร์ครับเป็นตัวละครเลเซอร์ใช่ไหมคุณก๊อต
มันแสงไม่มีจริง
อะไรมีเนี่ยเห็นไหม
มาเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะ ตัวนี้เลย นี่ครับ
ราคาอยู่ที่999ครับ
นี่ครับตัวนี้เลยครับ
ราคาอยู่ที่999อย่าลืมไปซื้อนะ
ต้องใช้โลกซื้อ เพชรซื้ออะไรเลย ผมไม่รู้นะ
หรือว่าจะใช้ Robux ก็ได้นะคุณก๊อตซื้อ
มันใช้ได้สองอย่างเกมใช้เกมซื้อกิมอะไรนั่นแหละ
หาผมไม่เจอดิ
ฮ่าฮ่าอย่างนี้
หาผมไม่เจอ หาผมไม่เจอ อ่ะเดี๋ยวใบให้อยู่แถวๆที่มีไม้
ไหนไหนไหน
อยู่แถวๆที่มีไม้
โอ้ไม่หาหรอกขี้เกียจ
ผมอยู่บนต้นไม้ครับ
เอาแบบนี้ดิ
ผมมีประกายสายลุงด้วย คุณกัดไม่ค่อยมี
โอ้ขี้อวดชะมัดเลยเด็กคนนี้
โอ้โหไม่ค่อยเข้ากันเลยดูหน้าเล็ก
ตายตาย
คอยไม่
โอ้มันไม่ได้เป็นใช่ไหม เฮ้ยมันแสงไม่เป็นว่ะ
ผมไม่อยากเป็นว่ะ ต้องมาไล่ฆ่าคนอีก
ไอ้แสงครับไอ้แสงเป็น
เราไม่ช่อง TikTok นะครับบอก
ดูติดตามเลยนะครับเตียบ
ชื่อช่องอะไรก็บอกไว้ดิ
โอ้ยผมแปะให้เลยเนี่ย
โอ้ยโอ้โอ้
ห่วย วิธีหนึ่ง
ตีสองทีไม่ใช่เหรอโกหกท่านผู้ชมทำไม
ผมจะเหมือนกัน
เออก็โอ้ยโอ้ย เอาลูกว่า
บ๊ายบาย
เอ้าผมตาย
เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแสงครับ ดูแค่นี้เอง ดูของผม นี่ดู
อ้าวก็ผมเพิ่งเล่นอะเลเวล9มาดูดิเลย
ตัว ไม่ชอบเล่นแบบนี้เหรอ ฮะจอกเล่นมา10 ปีแล้วยังไม่รู้เรื่อง ลองแลกของกับคุณดิ
ผมมีตัวละครใหม่
เดี๋ยวผมจะคัด ออกตอนคุณแสงมา เดี๋ยวผมจะคัดฉากมันออกนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ถ้าตานี้ผมไม่ได้เป็นผมจะคัดออก
เฮ้ย
<laughs> มีอะไรบ้างวะ เด็กนี่
กระดาษไม่ดำ
ไหนสคูลดิวะ
โอ
ผมไม่ได้เป็นตานี้ผมจบคลิปเลย
้
ถ้าแสงได้เป็นผมจะประจานแสงไม่น่าได้เป็นหรอกดูสิท่าทาง
จบคลิปจบคลิป
เฮ้ยดูป่ะนูบ
จบคลิปแล้วครับจบคลิปแล้ว
ไอ้นูบ
บ๊ายบาย อ้าวก็บอกว่าจบคลิปแล้ว
ดูป่ะ พอไปถึงตานี้แล้วเนี่ย
โอ้ ก็จะซื้อตัวละครเด็กๆได้
เด็ดๆเลย
<laughs> ดีจัง <laughs> มีมีดตะกแตน
เลยผมจะได้เป็นไหม ครั้งนี้ไม่ได้เป็นผมจบคลิปเลยนะ
คิดว่าจะไม่จบเลย
ของจริง เร็วดิขอเป็นบ้างดิตาหนึ่งก็ได้ เร็ว เป็นตาหนึ่งบ้างดิ ไอ้แสงเหรอ
อ้าวอ้าว
ไอ้แสง อี อะไรเนี่ยมาอยู่